สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้จะเป็นรายการเทรดอย่างโปร EP 9 นะ ก็ EP นี้จะเป็น trick นะครับในการ ทำให้คุณเนี่ยไม่พลาดนะ ไม่พลาดการ ซื้อขายนะครับ ไม่พลาดการซื้อขายที่แบบจังหวะดีๆมันมานะ โอเค ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือมันจะทำให้แบบ alert ปึ้งขึ้นมานะครับ เป็นเทคนิคที่แบบ alert ปึ้งขึ้นมาว่าเฮ้ยมันถึงจุดเข้าซื้อแล้วเราเข้าซื้อได้เลยอะไรเงี้ยมันจะมีแบบ auto มาบอกเราเลยนะครับ ซึ่งทำยังไงนะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาทำให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่โปรแกรมกันเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าโปรแกรม alert นะ โปรแกรม alert นะครับ ก็คือว่า เราจะใช้ trading view นะในการ alert นะครับว่าเฮ้ยถ้าราคามันหลุดเท่านี้อ่ะ หลุดเท่านี้ฉันจะ short อ่ะตัวนี้เป็นแนวรับถูกไหม อันนี้เป็นแนวรับนะครับฉันจะ short แล้วก็ติ๊กเส้น แนวรับขึ้นมาแล้วก็กดรูป alert ปึ้ง เนี่ย alert เนี่ยตัดกันนะครับ แล้วตัวเนี้ยเราจะสามารถให้เขาแจ้งได้ด้วยนะว่า จะให้แจ้งผ่านทางไหนนะครับ อันนี้ทางแอปทางหน้าจอทางอีเมล เห็นไหมฮะก็ได้หมดเลยนะแล้วเราก็กดสร้างปึ้งคอยดูนะ ถ้ามันต่ำกว่านี้เราจะ short นะครับเนี่ยมันถ้ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีรูปนาฬิกานะ หรือ ถ้าราคามันสูงกว่า high เดิม สูงกว่า high เดิมคือตรงนี้ จะให้มัน alert เหมือนกันเราจะ buy นะครับ เราก็กดปึ้ง เขาก็นี่ไงนี่ alert แล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะ alert ขึ้นมาเฮ้ยมันหลุดแล้วเนี่ยเราก็ short ครับคราวนี้เราก็ short ยืนยันสัญญาณมา short ปึ้งเห็นไหม เห็นไหมมันจะขึ้นมาตึ๊ดเนี่ยเพราะมันจะขึ้นมา pop up ที่หน้าจอเราอะครับ แล้วเราก็ไปกดคำสั่งปึ้ง short เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหม วิธีการนะครับเนี่ยเราก็จะได้ short ที่ เนี่ย 1960.40 เห็นไหมครับ มันจะ pop up ขึ้นมาปึ้งขึ้นมาเลยนะเนี่ยคือเป็นเทคนิคการเทรดอย่างโปรนะครับว่าทำให้คุณแบบ โอ้ มัน จะไม่พลาดนะครับถ้าแบบสัญญาณมันมาเนี่ยเอ้ย คนหลายๆคนที่ เขาจะมีปัญหาตรงที่ว่าเฮ้ย เนี่ยรอมัน break high ถ้ามัน break high ปึ้งฉันจะซื้อเนี่ยเห็นไหมครับ ฉันจะซื้อก็ ไม่ทันนะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันจะ alert ให้คุณทราบคุณจะไม่พลาดทุกการซื้อเห็นไหม นี่ครับเราได้กำไรมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย5-6 จุดแล้วนะ 5-6 จุดแล้วนะครับเราจะขายที่ตรงนี้ หรือขายที่ตรงนี้นะครับ เราจะขายที่ตรงนี้หรือตรงนี้นะ เรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูกันต่อ ถ้ามันมาถึงตรงนี้เราจะขายเราก็ตั้ง alert นะครับ ปึ๊บ รอดูนะครับ รอดูนะครับ ตอนนี้เราได้10เหรียญแล้วนะครับ ปิ้ง เอ้า จบครับ เลิกคุยครับ วันนี้พอ เลิกเทรดครับ easy ไหม easy นะครับ เลิกเทรดนะครับ เลิกเทรดวันนี้ครบแล้ว จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ เราได้กำไรไปเท่าไหร่ เนี่ยครับ 91960 นะ มาถึงตรงนี้ 1946 นะครับ 14 เหรียญ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 3 นาที เห็นไหมครับ ไม่ถึง 3 นาที 14 เหรียญ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ